พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม สุขศึกษาและพลศึกษา
ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้าน อุบัติเหตุหมายถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดหรือรู้ล่วงหน้ามาก่อน ทำให้บาดเจ็บหรือสูญเสียทรัพย์สิน อุบัติเหตุในบ้านที่เกิดขึ้นบ่อย อุบัติเหตุที่มักเกิดขึ้นที่บ้านมีดังนี้ อุบัติเหตุจากไฟฟ้า เช่น ไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อต หรือลัดวงจร ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บรุนแรง อาจทำให้พิการหรือเสียชีวิตได้ อุบัติเหตุจากไฟหรือความร้อน เช่นไฟไหม้บ้าน น้ำร้อนลวก อุบัติเหตุที่เกิดจากการใช้สารเคมีต่างๆ เช่นยาฆ่าแมลง ผงซักฟอก น้ำยาล้างห้องน้ำ อุบัติเหตุจากการพลัดตกหกล้ม ทำให้เกิดบาดแผลฟกช้ำ อุบัติเหตุจากการใช้อุปกรณ์ของมีคม เช่นถูกมีดบาดนั่นเองครับ